สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เอรีก็ไปตลาดนะคะกับพ่อมาแล้วก็ไปแวะร้านสังฆภัณฑ์ซื้อของมานะคะนี่วันนี้เอาถุง ซื้อถุงแบบนี้มา30 บาทเราจะใส่ชุดทำชุดถวายสังฆทานกันในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันเกิด วันนี้เอรีได้ไปซื้อ ผ้าไตรมาด้วยเดี๋ยวผ้าไตรจะทำ ไม่ได้ทำวันเกิดนะจะทำในวันขึ้น ไอ้ทำบุญบ้านคือหลังปีใหม่ไปแล้ววันที่11มกรา นะคะก็ซื้อผ้าไตรมาเตรียมไว้เดี๋ยวส่วนที่จะทำสังฆทานในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่เราซื้อมาได้เมื่อกี้แวะสหกรณ์ เขาไม่มีถุงให้ เขาไม่ได้มีถุงให้นะเราก็ใส่กระสอบ เนี่ยสิ่งที่เราได้ นม ยาสีฟัน ผงซักฟอกเครื่องปลากระป๋อง นมกาแฟ อันนี้ซื้อมากินเองซื้อจากแมคโคร อันนี้ซื้อมากินเองน้ำปลา เมกาเชฟ โอเค อันนี้ของเด็กสิ่งที่เราจะใส่ในชุดสังฆทานมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่จัดชุดสังฆทานกัน นมเดี๋ยวจะ เอานมแพ็คเดียวก็พอ แพ็คไหน แพ็คตัวนี้ อีนากาบ้า เอากระดาษทิชชู่กั้นนมดีกว่า นมกับของกิน ของกินกับผงซักฟอกแยกกัน ใส่ อยากสีฟ้า ดูสวยขึ้นมาทันที ดูสวยขึ้นมา จัดชุดเสร็จแล้วโอเค เราได้แล้วชุดสังฆทานวันเกิดของเรานะโอเค โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ